สวัสดีครับน้องจอยคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาตามต่อความฝันของน้องจอยครับงวดของวันที่ 16 มีนาคม 67 ครับในงวดที่ผ่านมาเลขของน้องจอยครับเข้า 3003 ตรงๆเลยครับท่านผู้ชมครับที่น้องจอยฝันว่ายายทวด มาเข้าฝันเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็บอกเลข
ค่ะ
30เนาะน้องจอยเนาะครับเลขออก
ค่ะ
03 ครับก็ถือว่าเข้า ตรงๆเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็สำหรับคลิปแรกก็เสียดายเนาะที่ว่าในวันที่ผ่านมาเช่นกันถ้างั้นเข้าทั้งบนและล่างเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในคลิปแรกจอยฝันว่าลูกชายที่ตายไปแล้วมาขับรถ
ลูกชายที่อยู่อะค่ะ มีชีวิตอยู่นั่นแหละ คนโต
อ๋อพี่จำผิดเนาะ
ค่ะ
ครับมาขับรถไอ้ไถที่จอยซื้อมาใหม่เนาะ
อ้อมบ้าน
อ้อมบ้านเลยครับท่านผู้ชมแต่เราไปโฟกัสที่ เลข
ไอ แรง
แรงม้าครับ แต่รอบนั้นเลขแรงม้าก็ออกเนาะ
ออกค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็ออกอยู่ถ้าเขาคนเขาแก้ถูกเพราะอ้อมมันก็ศูนย์เนาะ
ที่ ครับ
แต่แก้ไม่ถูก
ครับแรงม้ารถก็
39
39แรงม้าครับ สำหรับเลข9ก็เลข6ก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะค่รับรอบนั้นจอยตีให้เพื่อนๆก็
ค่ะ ใช 390
390ก็3ตัวตรง3ตัวโต๊ดเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
รอบนี้ก็มาอีกแต่สลับตำแหน่งกัน
ครับครับแล้วก็ไปออกเลขไอ้อะไรนะเลขกุญแจรถก็คือ1279
กุญแจ ค่ะ
ก็79ก็ตรงๆเนาะ
ค่ะ
เสียดายมาก
หนูเสียดายเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ไม่ได้ซื้อเลย
ครับแต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเลขของจอยก็ถือว่าเข้า ครับเข้า 0330เนาะ
ค่ะ
ครับเพราะจอยก็ฝันแค่ สั้นๆเนาะงวดที่ผ่านมายายทวดที่ตายเสียชีวิตไปมาบอกเลข30ครับหางเดียวเท่านั้น
ค่ะ ร้านว่าเลขออก40เพิ่นว่ากูจะซื้อ40บอกมันไม่ออกหรอกมันออก30หนูบอก
<laughs> ออกจริงๆด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้จอยเล่าความฝันใน งวดนี้ให้ FC ฟังเนาะครับจอยฝันว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ หนูฝันว่าหนูนั่งรถอะค่ะ กับแฟนแล้วอีกหลายคนอยู่ค่ะนั่งรถปิกอัพที่บ้าน
ครับ <coughs>
หลายคนจะไปเก็บเห็ดอะค่ะ
ครับ
ระหว่างทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆระหว่างทางอะค่ะ ไปเจอต้นไม้หนึ่งเนาะ ไปก็เห็นเห็ดอยู่ใต้ต้นไม้เยอะแยะอะค่ะเห็ดปวกอะ
ครับ
เห็ดปวก เห็นเต็มก็คนอื่นเขาก็ลงเก็บกันเต็มหนูแหละว่าจะเก็บหนูก็ไม่เก็บหนูก็ยืนดูเขานะ ยืนดู นิ่งๆมีหนอนนะคะหนอนไต่ขึ้นหนูขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงคออะ
ครับ
ไต่ขึ้นหนูก็จับ โยนจับโยนจับโยนอยู่นั่นนะคะจับโยนจับโยนจนหนูตื่นนะสะดุ้งตื่นเลย
อืม จอยก็ฝันแค่นี้
ค่ะไม่ยาว
ฝันไม่ยาวคือฝันว่าตัวเองนี่ไป นั่งรถคันไหนจอย
รถที่บ้านปิกอัพที่บ้านนะคะ
ครับทะเบียนอะไรนะครับ
6501
6501รถคันนี้นี่ออกบ่อยๆเนาะ
ออกบ่อยนุช2 รอบแล้วออก
ใช่ที่จอยฝันเห็นที่ไรออกตลอดเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นรถ ที่จอยใช้งานที่บ้านเนาะ
ค่ะ
ครับ ทะเบียนรถ6501ครับก็คือจอยฝันเห็นอีกแล้วครับท่านผู้ชมฝันว่านั่งรถคันนี้กันไปแล้วก็ไปสถานที่แห่งหนึ่งคือไปเจอเห็ดเนาะเห็ดอยู่ใต้ต้นไม้
ค่ะไปเจอเห็ด ค่ะ
ก็เลยพากันลงไปเก็บเห็ดครับแต่จอยเนี่ยไม่ทันได้เก็บเห็ดกับเขาก็คือยืนดูเขาเก็บเห็ดอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็สักพักหนึ่งมีหนอนมาขึ้นเต็มตัวเลย
ค่ะ
ครับหนอนนี่ขึ้นมาถึงคอ
ถึงคอเลยไตขึ้นมาเรื่อยๆไอ้ตัวไตก็ไตถึงคอก็ถึง
ครับ
หนูก็จับโยนจับโยนจับโยนจนหนูสะดุ้งตื่น
โอ้ครับครับ ฝันแบบนี้ก็ถือว่าจอยคิดว่าเป็นฝันดีไหมสำหรับตัวเอง
ก็น่าจะดีอะค่ะ
ครับฝันเห็นหนอนเนาะ
ค่ะ
ก็คือในความฝันนี้ดึงออกเท่าไหร่ก็ไม่หมดใช่ไหม
ไม่หมดไตขึ้นตามมาเรื่อยๆ
อืมครับครับแล้วจอยจะตีตัวเลขคือตัวไหนตัว
หนูเน้นทะเบียนรถหนู
ครับคือตัวที่ให้พี่เขียนไว้ให้นี้ใช่ไหม
ค่ะ6501
ครับแล้วก็
อายุ
อายุของตัวเอง
ค่ะ
ครับครับ อันนี้คือตัวเลขทั้งหมดครับที่จอยให้ผมเขียนให้ครับท่านผู้ชมครับ จอยตีใส่ทะเบียนรถของตัวเองที่นั่งไปเนาะ
ค่ะ
ครับที่นั่งไปเก็บเห็ดครับแล้วก็อายุของตัวเองก็คือปีนี้จอย อายุ37ย่าง38ปี
ค่ะ
ครับน้องจอยเกิดวันที่26ครับท่านผู้ชมพ.ศ. 2529ครับ แล้วจอยแล้ว137นี่คือ
หนึ่งก็คือหนอนนะคะ
1ก็คือหนอนเนาะแล้วก็เอามาใส่กับอายุของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ ไม่แน่อาจจะเป็น137กับ138ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ แต่จอยเขาเขียนให้แค่ให้ผมเขียนแค่137คือชอบตัวนี้
ค่ะ
ครับ เพราะว่าอายุของน้องจอยเนี่ยถ้านับตามพศก็คืออายุ38ปีแต่จอยเกิดวันที่26เดือนไหนนะจอย
พฤษภา
พฤษภาเนาะ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาก็ยังไม่ถึง
38
38เต็มเนาะครับก็คือยังอยู่ใน37ปีครับท่านผู้ชมครับน้องจอยก็เลยบอกว่าเอา1ใส่ก็คือ1นี่ก็คือหนอนที่ขึ้นตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ นอนขึ้น
ครับก็เป็น137ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมลงเพิ่มเติมให้คือวันที่วันเกิดของน้องจอยครับ26ครับพศ2529ครับท่านผู้ชมเพื่อมี FC บางท่านครับถามมาครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับส่วนทะเบียนรถ6501นี่คือ จอยเขาฝันเห็นบ่อยมากเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ฝันเห็นตอนนั้นก็ออกทั้งสองรอบ
ค่ะออกทักสองออก61มั่งออก51มั่ง
ครับ ใช่ใช่ครับรอบนี้ก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยครับท่านผู้ชมครับถ้า6501ถ้าตัดก็อาจจะเป็น65หรือว่า01หรือว่า51หรือว่า61ครับ หรือว่าตัดเป็นเลข3ตัวก็ได้ครับท่านผู้ชม650 501 651อะไรทำนองนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็โอเคครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็
ค่ะ
มาหาน้องจอยที่นาเนาะครับ
ทุ่งนาใส่ปุ๋ยข้าว
อ๋อก็คือวันนี้มาใส่ปุ๋ยข้าวกันแต่
ค่ะ
บ้านกับนาก็ไม่ไกลกันเนาะ
ค่ะ
ครับก็เลย มาทำคลิปของน้องที่นาครับของน้องจอยครับท่านผู้ชมครับก็โอเคครับแนวทางความฝันของน้องจอยในงวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องจอยมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับก็ขอให้เลขที่น้องจอยให้ ในงวดนี้ เข้าตรงๆอีกเนาะน้องจอย
ค่ะ
เลขของจอยนี่เพิ่งหลุดแค่2งวดเองเนาะ
ค่ะ
ครับตั้งแต่ทำคลิปของน้องจอยมาครับท่านผู้ชม เลขของน้องหลุดไปแค่2งวดครับแล้วก็นอกนั้นก็คือเข้ามาตลอด
ค่ะ
ครับก็ลองจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมเพื่อ จะมีโชคมีลาภกับน้องจอยครับจอยมีอะไรจะบอก FC ทุกๆท่านไหมครับ
<laughs> ก็ ไม่ค่อยมีค่ะก็ขอให้ FC ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกๆคนค่ะสาธุ
ครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านเนาะครับครับเดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายของน้องจอยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาตามให้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ